บรรดาทุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็จะขอต่อเรื่องราวของะเตมีต่อไปหวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายยังคงไม่ลืมในตอนต้นแต่คืนย้อนกันบ่อยๆแทรกบ่อยๆเรื่องราวจะไปไม่ไกล คิดว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายจําเรื่องราวที่เป็นท้องนิทานใรืการโต้ตอบซึ่งกันและกันสำหรับนักปราชญ์อย่างพระพุทธเจา้าพระเตมีนี้ก็คือพระพุทธเจ้าของเรานีเองเป็นสมัยที่เกิดขึ้นในการบำเพ็ญบารมีในขั้นปรมัตบารมีในจงอย่าลืมว่าคนที่ทำความดีเนะี่ย ไม่ใช่ว่าจะมีผลเป็นสุขเสมอไปรว่าการอยู่ด้วยกันกับคนที่มีกำลังใจไม่เสมอกันเราทำความดีจะไม่ถูกใจเขาเขาก็ถือว่าเราทำความชั่วนี่ประการหนึ่งความรู้สึกนึกคิดคือปัญญาไม่สม่ำเสมอกันไม่อดจะขัดคอกันไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกถ้าเรายังเกิดในโลกเพียงใดเรายหาความสุขจริงไม่ได้เอาวันนี้แม่อธิบายธรรมะกันนี่เล่าเรื่องขพระเตมีขอเล่าต่อไปเป็นอันว่าเมื่อพระเตมีท่านทรงตรัสว่าแต่ท่านจะต้องไม่ลืมว่าการทำอะไรไม่ผิดจากโลกทางโลก คือว่าทางโลกยอมรับนับถือว่าเป็นความดีเึ่นการสั่งประหารชีวิตคนกันลิบทรั์คนเป็นต้นแล้ก็ทำผิดกฎหมายแต่ว่าทางธรรมก็ไม่เคยยกเว้นให้ใคร,ใครทางธรรมมีว่าทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วผลของการทำดีเป็นเหตุให้บนสู่ความสุขคือสวรรค์ ผนงึื่กันทําความชั่วเป็นเหตุให้สวยความทุกข์คือมรกสําหรับนายสารถีก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์โเจริญข้าพระองค์เป็นคนเขลาก็ายังมีความรู้สึกนึกคิดเสียว่าเป็นความสุขสบายต่างหากแต่เมื่อพระองค์ทรงตรัสด้วยอย่างนี้ข้าพระพุทธเจ้าไปเห็นจริง ว่าคงจะเป็นอย่างนั้นคนทุกคนจะต้องรักชีวิตร่างกายของตนเท่านั้นการสั่งประหารชีวิตก็เป็นของไม่ดีเพื่อการยุยงนแต่แข่งแสะให้แบ่งแยกดินแดงก็ดีหรือเอาคนไทยทั้งชาติไปเป็นทาสของคนอื่นก็ดี ว่าคนที่เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงวิธีการปกครองนะเป็นคนกลุ่มเดียวที่ต้องการความสุขหมายความว่าต้องการทรัพย์สินที่พวกเราทํากันได้แล้วแล้วก็ใช้ไปของตนคนจะรวยคนจะจนกินสบายนอนสบายตามใจนะึกอยากกินเปรี้ยวได้เปรี้ยวอยากกินเค็มได้เค็มอยากจะนอนอะไรก็ได้ แต่หากว่าคนพวกนี้เข้ามาปกครองอะไรจะต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของเขากินก็ไม่เป็นไปตามใจชอบนอนพักก็ไม่ได้ต้องปฏิบัติตามใจเขาทุกอย่างมีวัวมีควายตายก็กินไม่ได้มีเป็ดมีไก่ตายก็กินไม่ได้ดไนไไดคนทุกคนถือว่าเป็นวัตถุด้ตุกตา ลูกเขาเมียใครก็ตามเขาต้องการเอาไปที่ไหนกันได้เอาไปนอนให้นอนนอนสามาคัคคีนอนสองแสงนอนแสงสว่างเรียกว่าเขาทําคนเหมือนกระถางประตูตุกตาคิดว่าคนทุกคนไม่มีใจรวงความว่าต้องการซ้ำซสอนอยังไงก็ได้ตามใจนี้มันเรื่องของเขาจะสั่งเพราะเขามีอำนาจ เป็นอันว่าโลกนี้เป็นความทุกข์ไม่ใช่ความสุขคนทุกคนต้องการอิสระเขาจึงกล่าวต่อว่าคนทุกคนจะต้องรักชีวิตรักร่างกายทั้งนั้นเมื่อใดใครมาทำอันตรายก็ต้องไม่ชอบเป็นของธรรมดาอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้ธรรมดาพวกเราไม่ชอบแต่เจ้านายเขาชอบเขาต้องชอบ ชอบด้วยความจำใจชอบเมื่อพระองค์เห็นว่าโลกยุ่งมากนักจะโบทข้าพระพุทธเจ้าก็ขอ,อยากจะบทเหมือนกันพระพุทธเดียวกันเป็นนนั้เป็นอันเป็นนายสารถีก็เลยอยากจะโบสขึ้นมาบ้างตอนนี้พระเตมีทรงดำริว่าถ้าเราให้นายสารถีโบสถไปแล้ว มาหรือรถก็ดีจะพากันเสียหายพระราชวิดาพระราชาบรรดาก็คงจะได้รับแต่ความโทมนัสเสียใจที่คิดว่าเขาเอาเรามาฝังเสร็แล้วตายไปแล้วถ้าหากว่าเราให้ในสารถีกลับเข้าไปในเมืองก็จะทำใหพ้พระราชวิดาและพระราชาบรรดาต้องเสด็จมาดูเรา กรู้ว่าเราไม่ตายเมื่อเห็นกับเรารู้เขาว่าเราตายความดีพระไทยของพระองค์กจะมีขึ้นแในก็บางทีพระราชบิดาและพระราชวันดาหรือว่าพระราชบิดาจะกลับใจไปพื่ชอบขึ้นมาบ้างคือจะไม่หลงกับตําแหน่งที่มีอํานาจอย่างนั้นเมื่อพระองค์ทรงจัดแบบนี้แล้วจริงๆขอโทษ เมื่อพระองค์ทรงมีพระดำริด,ดังนี้แล้วจึงได้ทรงจัดว่านี่เลยเธอเธอกลับไปส่งข่าวพระราชวิดาพระราชมัรนาาก่อนเถิดเมื่อไปทรงข่าวแล้วเรียบร้อยแล้วพระองค์ทรงทราบแล้วกลับมาหาฉันฉันจะแนะนำวิธีโบสถ์ให้เราจะได้อยู่ด้วยกันในป่าด้วยความเป็นสุข เพราะว่าการโบทนี่เพราะโบดด้วยความเพราะว่าถ้าเธอโบดด้วยความเป็นนี่มันไม่ดีหรอกนะ้าคำว่าเป็นนี่ก็หมายความว่าเธอยังไม่ได้กลับไปส่งข่าวเธอรับอาสาพระราชวิดามายฝังฉันฟังแล้วก็ต้องกลับไปรายงานพระองค์แต่ว่าเวลานี้เธอพบฉันไม่ไปไม้ไม่ไปง่อยไม่หูวหนุ แต่เธอยังไม่ไปส่งข่าวพระองค์ถือว่าเธอยังเป็นหนี้ไปชําระหนี้เสียก่อนนะกลับมหาฉันก็แล้วกันในสารีได้สดับอย่างนั้นก็ยินดีพร้อมที่จะกลับไปทูลให้กับพระราชาทรงทราบแต่ว่าเธอก็จิตใจรักอยากจะโบวนี่คนนี้ก็เกิดดีมาด้วยกันคือในสารีนี่ก็เป็นคนดีจริงๆ น่ารักน่าเคารพน่าเรื่มใสเพราะ่างนี้น่าคบแต่เธอจะไปเธอก็เกรงไปว่าถ้าเมื่อกลับไปเฝ้าพระราชาแล้วเมื่อมาถ้าหากว,ว่าพระราชูระมาณนี่ท่านไปอยู่ที่อื่นให้ทำยังไง นั้นว่าตามใจความเขาว่าอย่างนี้ในสรถียินดีจะกลับไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินทรงทราบแล้วเกรงว่าเมื่อตนกลับไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินแล้วเมื่อพระราชาสเสด็จมาดูไม่พบพระราชุมารก็จะกลายไปว่าตนโกหกอาจจะถูกลงท่าย,ายาทิ้งก็ตายก็นได้ยังได้ทูลขอพระราชุมารไ่า ในเมื่อข้าพระพุทธเจ้าไปแล้วยังไม่มาเชียงใดขอพระองค์จงอย่าเสด็จไปที่อื่นนะพระพุทธเจ้าค่ะพระเตมีก็ส่งรับคำในสถารทีจะเนลากลับไปเมื่อเวลาที่เขาไปถึงพระราชฐานแล้วพระนางจันเทวีก็ร,ราชมารดา นับต้งแต่ในสารถีอากุมารไปแล้วพระองค์ก็ทรงเฝ้ามองคออยู่ว่าเมื่อไรในสรารถีจะกลับมาจะได้ทราบเรื่องที่พระราชโอรสบ้างเมื่อเห็นในสรารถีกลับมาคนเดียวก็แน่ประทัยว่าพระราชโอรสของพระองค์คงจะสิ้นประชนไปแล้วเพียงเท่านั้นนะ้นำ น้ำใจของแม่ที่มีความรักโลก่นเป็นเลือดในอกน้ำตาก็ไหลพรากอาบรางไม่ได้ความโทมนัดฝื้นใจตรัสถามในสารถีว่าพ่อสารถีที่พ่อเลูกชายของฉันไปฝังนั่นนะ่ะพ่อได้รับคำสั่งจากพะระเจ้ารสก่อนที่เธอจะตาย ก่อนที่เธอจะต้องลงหลมถูกฟังทั้งเป็นหรือว่าก่อนที่เธอจะถูกตีได้จอบให้ตายเีะก่อนแล้วก็ฝังลูกชายของฉันนะ่ะได้พูดอะไรสั่งอะไรมาถึงฉันมาหรือเปล่าพน,นางตรัสเพียงเท่าน,นี้น,น้นำตาก็ไหลพร่าเส่อ,เสอ,อื่นเหมือนจะขาดใจตาย ในสารถีเห็นพนางกำลังโศกเศร้าเสียใจยิ่ในหมอบกราบกราบแล้วก็ยิ้มยิ่งยิ้มพนางก็ยิ่งร้องไห้หนักคิดว่าในสาตถีดีใจว่าจะได้กํำไหลจะได้รางวัลจากการฆ่าลูกแต่ในซาตถีก็กลับปลอบโยนพนางว่าพระแม่เจ้าจะเพิ่งร้องไห้พระพุทยเค่ะข้าพระพุทธเจ้ามีข่าวคำข่า,า,าวดีจะมากราบคุณ ให้ทรงทราบว่าสิ่งที่คาดหมายก็ไม่เดิมแลนะไม่เป็นความจริงเช่นเดยวกัพระราชโอรสของแม่เจ้าไม่ตายพระราชโอรสของพระแม่เจ้าไม่ใช่คนง่อยไม่ใช่คนไม่ใช่คนโหน,หนวลไม่ใช่เพราะว่าอย่างนั้นโดยใจความแต่ตามนังเสือว่าอย่างนี้ว่าขอเดชะแต่พระแม่เจ้า ข้าพระบาทจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระราชบรมานให้ฟังตั้งแต่ต,ต้นจนจบพระเจ้าค่ะขอให้ดีพระไทยไว้ว่าเวลานี้พระราชบรมานไม่ได้ตายตามที่ใครครับคนอื่นคิดไว้ตอนนี้เล่นเอาพระนางดีใจแต่ว่าผู้หญิงร้องไห้เสียใจก็ร้องไห้ดีใจก็ร้องไห้ พอเขาลูบอกว่าลูกใม่ตายดีใจร้องไห้ใหม่อแปลกนี่เหมือนกันผู้หญิงนี่มีบทบาทน่ารักเสียใจก็ร้องไห้เีแรกเห็นในสันีหม่คนเดียวเสียใจว่าเวลานี้ลูกตายตายซะแล้วเกือบจะสิ้นใจตาย,ตาย,ตายพอในสันถีบอกว่าลูกใม่ตายดีใจแทนที่จะร้องร้องไห้อีก เป็นอันว่าต้องถือว่าเป็นปกติธรรมดาเสียใจก็ร้องไห้ดีใจก็ร้องไห้เป็นอันว่าเราก็เลยดูผู้หญิงกันยากเพราะไม่รู้ไอการร้องไห้ของท่านนจะจะเสียใจหรือดีใจเราก็มานั่งคุยกันต่อไปเรืองเรื่องเขาว่าเดมมีตามน้งสือตั้งเขาเนี้ยได้กราบโทน เรื่องราวของพระราชโอรสนับตั้งแต่ออกไปจากจากพระราชสำนักแทนที่จออกไปป่าช้าผีดิบก็ลกลับดันออกไปทางประตูตะวันออกและออกไปถึงเวลาที่กำลังขดหลุมจะฝังแต่ว่าพระราชโอรสกลับกลายหายจากความเป็นง่อยเปลียเสียขา แล้วทรงมีพระกำลังมากยกรถที่ขี่ไปขึ้นกวาดแก่งจนกทั่งตนได้ทราบความเป็นจริงว่าทำไมพระจูมานจะทำอย่างนั้นแล้วเขาก็กล่าวลงท้ายว่าขอเดชะบัดนี้พระองค์ทรงประโนดจ่ในลาวฝากเบื้องหน้าทางทิศบุรพาคือที่จะเป็นออกเข้าเมืองนี้พระเจ้าค่ะ พระองค์ไม่ได้ตายแม้แมรูปร่างหน้าตาสวยพูดกับเพราะผ้าทางก็นิ่มนวลกำลังวางชามากนี่ตอนที่ยกรถเครื่องแขวงข้าพุทเจ้าหลบที่เขาแย่คิดว่าจะรถควายข้าพุทธเจ้าสเสียแล้วถ้าเขาฟาดลงมาม,ามาเมลัยข้าพุทเจ้าตายมานั้นส่วไม่ได้แน่เพียงในสรถีโมเพียงเท่านั้น พระนางก็ดีใจเริยงลดประไทยจัดออกมาว่าโอ๋นอเตมีลูกและของแม่ลูกไม่ตายหรอกลูกแม่ดีใจเหลือเกินแม่คิดถึงลูกใจจะขาดคิดว่าเวลานี้ลูกคงจะจากแม่ไปเสแล้วความจริงแม่ไม่เคยเกลียดลูก ลูกจะเป็นง่อยลูกจะเป็นไหมลูกจะโห,หนกแม่ก็ยังคิดว่าลูกเป็นลูกของแม่อยู่ถึงกระไรกนดีเลือดในอกของแม่แม่จะทิ้งไม่ได้นี่น้ำใจของแม่นะน้ำใจของแม่จริงๆเนี่ยเป็นอย่างนี้จะมีแม่บางคนเท่านั้นที่มีความช้ำใจที่ต้องทิ้งลูกให้ตาย,ตายเพราะความจำเป็นแล้วแต่ เมื่อพระนางทรงลำพึงลำพันไม่พูดมากนะอย่าพูดตามท่านเลยเวลามันเยอะเอ้ยเวลาไม่เอยมีก็ลองลองผู้หญิงก็ลองนึกดูก็แล้วกันถ้าคิดว่าลูกจะตายแต่กลับเขาบอกว่าลูกกลับไม่ตายกลายเป็นคนแข็งแรงกระปีก้กระเปร่าเป็นคนสวยมีสติปัญญาสามารถีพูดเจริญฉลาดความรู้สึกของท่านนั้นหลายจะเป็นยังไงนั่งนึกเอาตัวเองก็แล้วกัน ท่านบอกว่าในขณะที่ทรงนำพึงนำพันพระกรงสองเขาลงกราทาพพระอุระกัพระโอกค์มความตื่นตาตั้งตื้นตันไว้ในพระไทยหมายความวันนี้ใจเลี้ยงโลดหมายอยากจะกระโดดให้มันตัวลอยแต่คมมมาไว้ใจนน่ดีเปืเป่พื้มไอ้น้ำตาก็ไหลเออหนักใจ ดูเรื่องราวเปื่องก่อนหนักใจท่านเสียใจท่านก่น้้ำตาไหลท่านดีใจท่านก่น้้ำตาไหลเอ้าตอนนี้น้ำตาไหลหดีใจเขาจำาจาเป็น,ปนตามพระบาลีท่ากล่าวว่าถึงแม้ว่าพระเจ้ากาสิกรายก็ทรงดีพระทยเช่นกันการที่พระองค์ได้ได้ได้ให้อภิเตมีไปฝังนั่น ความจริงพระองค์ไม่ใช่ชิงชังหรือว่ารังเกียจแต่ประการใดแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วพระองค์นะ่ะเชื่อโกะอมาัรชราชบริพานหรือบรรดาโหนบรรดาห้อยบรรดาแขวนทั้งหลายที่เขาพากรรมยากรว่าพระเตมีโลกทายเป็นคงกายเป็นมี แต่คือหน้าไว้จะเกิดมีอันตรายกับพระราชวงศ์ละพระองค์เองถ้าไม่เห็นสีถ้ากันหลอดตึงมประชากรทั้งในประเทศนั้นทั้งหมดจะพากันล้มหายตายจากซึ่งกัน,นการชิบหายไว้พงไปหมดนี่จะพวกขนพวกห้อยจะหกแขวนนี่เชื่อมันยากจริงๆมันก็ไม่มีเหตุไม่มีผลมันเดาทรงเด็ดประเภท มาประเภทหมอสาเร็จใหม่ๆนั่นแหละหมอที่สําเร็จใหม่ๆแกฟังบ้างเคาะบ้างตีม่งดิดตีดิด,ด,ด,ดนั่งไปไปมามาถามว่าโรคอะไรสันนิษฐานไปสันนิษฐานมาเป็นสัทุโรคไปเลยนึ่นขอประทานอภัยหมอนะถ้ามหมอประเภทแท้ที่สําเร็จจริง,รงๆนะไม่เป็นงนั้นไอ้ทํามาหมอสําเร็จใหม่ๆใ,ในหมายความเพิ่งจะเป็นหมอขึ้นมา พอตั้งท่าจะเป็นหมอท่านะเริ่มเป็นหมอใหญ่กว่าโกรูนี่ก็เก่งกว่าโกรใูใแล้วแค่เรียนไปเรียนมาไอ้โรคที่เรากวดร่วมมันเป็นหลายโรคที่มันโรคเดียวฮนะอีตอนนี้เป็นหมอแท้ยังขอว่าทานอภัยหมอนี่อย่าว่าดูถูกนะต่อไปในสรถีที่ไม่กราบถึงว่าขอเดชะ แ้าแต่พระองค์พบเริดพระราชกุมารทรงพระสิริโฉมงดงามสง,งาม่างามเหลือเกินพระพุทธเจ้าค่ะแม้พระสุรเสียงที่ตัดออกมาก,ก็แสนจะไพเราะตัดออกมาหน้าฟังมากและมีเหตุมีผลเหตุที่เป็นดังนั้นก็เพราะว่าพระราชกุมารทรงเล่าให้ฟังว่าพระองค์ทรงลึกดเลือดาดได้ ว่าครั้งก่อนพระองค์ได้เคยเป็นพระเจ้าแผ่นดินได้ทำกรรมมีการจับคุมคุมขังเชียงฆ่านักโทษมีประการต่างๆขันพระองค์ทรงสวรรคตรไปแล้วก็ไปบังเกิดในลกนรกซ์เวลานาน,านเหมือนกับคนที่ถูกงูกัดมองเห็นสิ่งอะไรคล้ายกับงูก็ย่อมจะกลัวไปทั้งหมด ข้าพระองค์เองก็ยังอยากจะบวชพระองค์ด้วยแต่พระกุมารไม่ยินยอมให้ข้าพระองค์กับโบเชเมแม่พระองค์บวชก่อนบอกให้ข้าพระองค์กลับมาทูลเรื่องราวให้พระองค์ทั้งสองทรงทราบเมื่อพระเมื่อกราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงสั่งให้ข้าพระเจ้ากลับไปหาพระองค์พระองค์จะทรงบวชให้ต่อไปล ข้าพระองค์ยังไมรีบกลับมากราบทูลพร้ทาออกทั้งสอง,งสองค์ทรงทราบเมื่อทราบแล้วข้าพระองค์ก็ยะขอกราบถวายพระคมลาลาจราชการไปบวชอยู่กับพระราชกุมารที่เจ้า้ารแต่ถ้าหากว่าพระองค์อยากจะ,สะเสด็จไปในสถานีนั้นข้าพระองค์ก็จนะนำเสด็จไปเองพระพุูธเจ้าคาะพระเจ้ากาสิกราช อาศัยที่พระองค์กำลังดีประเทศไทยแม้บรรนางจันเทวีก็เช่นเดียวกันอย,กนอยากจะเห็นหน้าลูกชายเพราะความรักที่ทําไปกระพวกคนอื่นเพราะว่าอย่างนั้นแต่ความจริงน้ําประเทศไทยของพระราชบิดาก็ดีพระราชมารดาก็ดียังรักโลกในสายเลือดยิ่งกว่าชีวิตยังได้ทรงตรัสั่ง ให้เตรียมพลโยธาเป็นการใหญ่โดยใช้จาตรงกระเสนาเป็นกองทัพใหญ่จาตรงกระเสนานี่หมายถึงเสนาเสียเเนเราคือกองทัพช้างกองทัพมา้ากองทัพรถกองทัพคนเดินเท้าแล้วก็เตรียมกองเกียตียศเต็มที่ เอาเครื่องของสําหรับราชาไปด้วยปราถนาจะไปเอาลูกมาให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินเมื่อเวลาที่จะเสด็จเมื่อเสร็จแล้วจะเสด็จไปเมื่อกระบวนทัพเสร็จกระบวนกองเกียรติยศเสร็จเขาจะเสร็จนายสุนันทาสารีเป็นผู้นําทางอีกคนเนี่คงจะนําไม่ผิด เล้าก่อนจะเอาตะวันตกดันออกตะวันออกไปก็จะได้จะไปปีชาประชาพิดิบไกลไปคือไปโสโ่ที่ปราชาพิสุขไม่ใช่เป็นป่าชัดเป็นที่สงัดน,นำทางพระราชาและพระราชินีไปเฝ้าพระเตมีราชบุมานซึ่งเวลานี้ทรงพนหนวดเป็นนักพทษเบวรบทเป็นเดรอสี อยู่ในป่าด้านป่าจินอาทิตของเมืองโดยป่า,าปกันนี้งเินป่าจินเห็นได้ว,ดว,ดวดป็นต่อเติเจะเป็นตะวันออกอางเหนือนะมะั้งเมื่อถึงแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระโรชม,มานซึ่งกำลังบำเพ็ญทศนั่งทำธรรมะก็ะทำสมาธิ อยู่ในอาสมที่พระอินทร์ทรงในนิถวายความจรงที่นั่นป่าปเปลี่ยวแต่พระอินทร์นี่ก็แน่เหมือนกันนะยุ่งจริงท่านลำบากอะไรอะไรสย่งดีดีด,ดีไม่ดีแต่ใครก็เป็นอะไรจะนมาก็ถ้าคนมีบุญนะนี่ว่าทิพย์ปอายเคยอ่อนแต่ก่อนมาแข่งกันดางดางศิลาปลาประหลัดใจสวายอย่างนั้นโบร้านท่านจริง ท่นแต่งหนังสือให้เราเรียนกันทั้งเขียนไปทำกลอนแล้วก็ฟังง่ายฟังเพราะกลอนมันชนอ่านถึงฟังทำให้เราจําง่ายเช่นฉลาดนักปราชญ์เดิมนี้ที่ว่าฉลาลาาดอาตมาคิดนะคิดอย่างคนโง่คือตําเร็จปัญญาสลาวัดคิดว่านักปราชญ์สมัยนี้ยังยังไกลกว่านักปราชญ์โบร,ราณเยอะ ทั้งนี้เพราะรอะไรเพราะคนที่มีความสุขเขาสร้างให้คนเป็นศัตรูกันกนได้นั่งปราบโบราณคนเป็นศัตรูกันเขาสร้างให้เป็นนิสจิตเอนก็มันสุกเกิดความรักกันเยนี่ไม่ใช่อย่างนั้นยุให้รำทำให้รัวกินน่นโกงนี่เงินสำหรับช่วยในยามวิกฤต บางฝนเข้ายากมากแลงฝนแรงไม่ตกต้องตามดูดการรัฐบาลได้พันหกร้อยล้านไอ้ผีมาช่วยใช้เงินไปเยอะเที่ยวไปทั่วประเทศเนี่ยไปเจอผีหลอกมีอยู่ที่แห่งหนึ่งบอ่อเขาขุดตั้งว่ประมาณบ่อราคาสามหมืนบาทไปดูแล้วครึ่งหมื่นก็พอ บอ่ออย่างนั้นเขาตั้งราคาไว้สามหมื่นบาทคนขุดไม่อีกคนเวลาจะรับเงินชื่อผียาวเหยียดอันนี้ไอ้หมอบอมันเป็นบอรประจำหมู่บ้านจะให้พู้ใหบ้ายแกเซ็นรับรองแกบอกแกเซ็นไม่ได้คนขุดมันน้อยแต่ชื่อมากผมเซ็นไม่ได้รับเงินแบบนี้ไปไปมาู้ใหญ่บ้ายคนนั้นถูกลักอยิงแน่ไอ้ไม่ล่ะ นักปราชญ์สมัยนี้เขาเก่งกินดะขากันไกลดีกินจอบกินเสียงกินเหล็กกินไหลกินหินกินดินกินกรดกินน้ำตาลกินกินเข่าสายกินเหล็กกินหูเขาเก่งขากันไกลดีนี่มันคนละเรื่องนะเอาเล่าเรื่องท่านต่อไป แต่ว่าการเข้าไปคราวนี้พระาชาทรงสเสด็จเข้าไปก่อนก็เพื่อจะถามความสุขความทุกข์ซึ่งกันและกันแล้วราชเทวีทึงเสด็จเข้าไปเมื่อทรงเห็นพระราชโอรสทรงประทับนั่งอยู่นวยความสงบก็เพื่มปีติพระนางก็ตรงเข้าไปกราบบ่ายของพระราชโอรสนี่ก็ทรงกันแสงเสือสอื่น แล้วถอยออกมาดีไม่สลบกนั่นเอาแล้วไปเจอลูกเขาแทนที่หัวเราะยิ้มเอาร้องไห้เแล้วดีใจเขาเป็นธรรมดาเออใครจะไปติว่าผู้หญิงไม่ดีนะผู้หญิงเป็นแม่เรานะถ้าผู้หญิงไม่เป็นแม่เราเราก็เกิดไม่ได้ท่านอย่าไปยังไงเจอทำยังไงก็ช่างอย่าไปติแม่ท่านเป็นเพศเพศเดียวกับแม่เรา อาจมาเห็นผู้หญิงที่รายคิดถึงแม่ทุกทีดีไม่ดีพอกันท่านให้อะไรมาก็คิดเออคนนี้ท่าเป็นแม่เราเพราจะเป็นเด็กที่ผู้ใหญ่ก็ช่างคําว่าแม่แปลว่าผู้รับเลี้ยงเขาให้เขาต้มทับเับโบยเขาสวยตบทีลูกไมสก้สลูกแล้วก็ต้องคิดว่าคนนี้เขาเป็นแม่เออดีจ้าเทยกย่องตัในะความรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆ อาอคุยต่อไปนิดนึงนาทีพระราชาจนีตัดถามมาเตมีว่าพ่อเตมีพ่อบริโภคแต่ใบไม้ผลไม้ในป่าทําไมจึงได้มีผิวกายสดใสไม่สุกหอมมันน่าจะมีการสุกสิพระเตมีจึงได้กาบโทนตอบว่าี่จะตอบว่ายังไงจปนดีนะ ให้จำได้ไหมว่าพระเทมีตอบไปยังไงถ้าจำได้ก็กรุณาตอบแทนด้วยเพราะเวลานี้ตอบไม่ได้เพราะเวลามันหมดก็สำหรับในตอนวันนี้ก็ของดพระเทวีมีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังสวัสดี